วันที่แปดเดือนแปดนี้ประตูแห่งแสงสว่างแห่งการเปลี่ยนแปลงตัวเอง วันที่มีพลังงานพุ่งสูงที่สุดช่วงหนึ่งของปี และช่วงนี้จักรวาลเปิดทางให้คุณสร้างอนาคตใหม่อย่างที่คุณต้องการและใฝ่ฝัน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหมอน้ำมีบางอย่างนะคะที่สำคัญมากอยากมาแบ่งปันกับเพื่อนทุกคน ถ้าคุณรู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องปลดปล่อยสิ่งเก่าที่ไม่ใช่ตัวตนเดิมของคุณออกไป ถ้าคุณคิดว่ามันถึงเวลาแล้วที่จะหยุดย่ำอยู่กับที่และลุกขึ้นมาสร้างอนาคตใหม่ วันที่แปดเดือนแปดนี้ คือช่วงเวลาอันทรงพลังที่สุดช่วงหนึ่งของปี มันเป็นช่วงที่เรียกว่า Lion Gate Portal นี่ไม่ใช่ความเชื่อเล่นๆ แต่มันคือการเรียงตัวกันของพลังงานระดับจักรวาล ระหว่างดาวซิริอุส ดวงอาทิตย์ โลก และหัวใจของคุณ Portal นี้คือประตูแห่งแสงที่เปิดขึ้นเพื่อนำแสงจากจักรวาลมาปลุกจิตวิญญาณของคุณ ให้คุณจำให้ได้ว่าแท้จริงแล้วคุณคือใคร คุณไม่ใช่ความกลัวของเมื่อวาน คุณไม่ใช่บาดแผลของอดีต และคุณก็ไม่ใช่ความล้มเหลวใดๆที่คุณเคยเจอ แต่คุณคือผู้สร้างชีวิตด้วยตัวคุณเอง และในวันที่แปดเดือนแปดนี้ พลังงานจากจักรวาลจะสนับสนุนทุกการตั้งเจตจำนงของคุณ หากคุณตั้งใจ หากคุณเปิดหัวใจ หากคุณพร้อมจะเดินออกจากความเชื่อเก่าเพื่อสร้างสิ่งใหม่ๆ พลังการ manifest ของคุณจะพุ่งขึ้นอย่างมหาศาล เพราะจักรวาลไม่ได้เลือกคนที่เก่ง แต่จักรวาลเลือกคนที่พร้อมจะเปลี่ยน ฉะนั้นจงใช้ช่วงเวลานี้เขียนเจตจำนงของคุณ ว่าคุณอยากเป็นใคร คุณอยากรู้สึกอย่างไร และคุณอยากมีชีวิตแบบไหน และจงปลดปล่อยทุกความลังเลใจให้หลุดลอยไป อย่าลืมว่าทุกครั้งที่คุณเลือกตัวตนใหม่ ทุกครั้งที่คุณกล้าพอที่จะปล่อยสิ่งเก่าที่ไม่ใช่ออกไป ประตูแห่งแสงก็จะเปิดออกอยู่เสมอ นี่แหละค่ะคือพลังของ Lion Gate Portal ซึ่งวันที่แปดเดือนแปดนี้ พลังงานตรงนี้ พุ่งสูงที่สุดในรอบปี ขอให้คุณเชื่อเถอะว่าจักรวาลไม่เคยปิดทางคุณ มันเพียงรอให้คุณเปิดใจ เพื่อเดินผ่านประตูแห่งแสงนี้ด้วยตัวคุณเอง แล้วเจอกันอีกฝั่งของการเปลี่ยนแปลงนะคะ หมอน้ำขออยู่ตรงนี้นะคะ ส่งกำลังใจให้คุณเสมอ เมื่อหัวใจคุณเปิด ประตูแห่งอนาคตจะเปิดออก